เด็กลองกับกูไมเอ๊ะถือกระปีิมือเดียวหรอที่ว่าอยู่ที่ว่ารับรับเออรวราตามมันาะแบบว่ากูนะอ่ะกูคิดว่ากเก็บมาตัวน่ะอ่ะกูทำอะไรมาอยู่ที่บ้านกูไม่มีใครบ้างเลยไปแสดงหนังก็ไม่มีใครบ้างร้องเพลงคนมาก็มมีใครบ้างสารายการร้องกัน้องเสียงดังไ่ะจ็บไม่มีใครว่าเนี่ยสารายการทำอะไรอ่ะมีปัญหาอะไรกู ฮะรูทุกหัวเมียกูกูไม่ได้สนใจแล้วแล้วใครมีหากูสองร้อยสี่สิบฟีปิดหัวกูอยู่เยสั่งค่าพวกเองไงเรต้องหายเ่มาชนใจพวกเองเลยแลใช่ไหม่ะแต่พวเองอยู่ดีกินดีเหมือนกับข้ารารกเรชาวไร่ชาวนาของสารกรญาได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นห้าพันบาทเอาไว้ละ ใครยงห,หาตัว้ใครยังหาขู่คนไหนอาจารย์คนไหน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 มึงเลยเป็นอาจารย์นว่ามึงเชื่ออาจารย์ที่วันตีนวรไปนตีนกูว่าเมึงสั่นได้ปล่อยได้ยัดแมงหรือมึงจะล่อกูเองเลยบักอนุวัรรณบุรีนทรมึงบอกโคตรเงาของเลย ถ้าพ่อข้าทิ้งไพ่นะดังมงึงหยุบหลายเถียวแล้วหญ่ไว้เงียบเก๋บอกม่ายกวนกับกูมือแดงก็ได้ถึงบ่พ่อใจอน,นี่ม่าลูกครึ่งอันระเห็นงานนูวเวนนี่ก็ไอเมโทรแล้วก็เรียนจบไออะไรเขาเรียกเทคนิคของกูดอนทานีแหละเงียบเก๋เกูนกะนกะูเอง จะลองหลายครั้งแล้มึงอย่ากลัวมลงยากเก่าเสือพระเนจจานหลงยากเก่าบักเสือพระเนจจางหนึ่งประเทลรอเล่ครับกูยาเก่าที่ผ่านมายากเก่าด้่อเล่ครับกู อ่าวราจับข้อเสือต่อไปแล้วกูกลับ,บันกกยแล้วกูกลับไปบ้านป่ามีบวกได้กาจับข้อเสือกูวะถ้าบวกได้กากัวัดกับกูร่างเบ่งเป็นจับข้อเสือไงกูเองมึงมีปัญหาอะไรกูมึงมีปัญหาอะไรกูแพ้แล้วก็ไม่ยมึงมีปัญหาอะไรกูเงียบเดียวกูไม่ละ มึงกล้าเดียวกูไม่ควายเอยตัวทรลุมา,าเลยเป็นกระปั้นกับกระปั้นไข่ควายสักได้เปเรี้ยได้มีขี้คุยเลยเนะนหนพวกนาชื่อยืนยงอภากุลนะจบอุทีถวาย์อ่ะร้องเพลงกระ,ะบาวแรงคอยมึงเดี่ยวกูไหมมึงอัดออกมาสิเฮกูจบช่างก่อนอุดรธานีนะเว่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้บนเวทีนะ

ฮะควายผมลงงานไม่เอาความเอาเรื่องไอ e ้เฮียแม่ไอ้หน้าตัวเมียไม่จำหานเลยควายเนอะ้ยรนะ้อยไปเอ้ยกระไรชายใหญ่ส่งมาจัดร้อยแนละ้วยพลังการลองคำวาสงครามเลยควายเนะอ้ยมึงอยากกอดแล้วมึงได้เป็นมึงเข้ามึงบ่คเคยกลันะกวแล้วเขาจะาเอาคุย อาออกมาแม่แอดคาราบาวยินยงเอาพาคุณนี่มึงเข้าไปในรอจ้าวดานธานีมึงกล้าเดี่ยวกูไแมบนเวทีอ่ะมึงกล้าไหมถ้ามึงไม่กล้ามึงก้มกราบตีนกูเลยแบบคุยวันไหนก็ได้เว้ยบนเวทีเย็ดแม่คุยก็จะถุกข่ามเล่ามาเที่มึงไม่พูดเข้าใจไหมเปล่านะแล้วมึงด้วยผมเบะเข้าใจไหมเปล่าที่พี่มึงเป็นตำรวจมึงเดี่ยวกูไว้บนเวที ทีมบวชอยู่วัดป่าลงแก้วเงากู่แม่อิทฮะที่บ้านทางานด้วยกันกูแต่ละคน่ะกล้าเดี๋ยวมกูไหมบนเวทีควายเอ้ยเงากู่แม่ปริญญาชายเก้าเงากู่แม่ที่กูด่าพวกมึงอ่ะเงากู่แม่แบบอะไรฮะเงากู่แม่บทราชพัตรสกลนครที่บ้านไม่เคยต่อยมวยเงากู่แม่เงากู่แม่ มีบอกได้กล้าใจกูไม่บนเวทีคุยปอกกอกันนะเว้ยสี่สิบห้าวันนะเว,ว้ยเลขสี่เลขห้าอ่ะกูอยากเจออย่าก็ใจเขาใจหรือเปล่า,าบนเวทีแต่ว่าใหญ่ๆหลักมึอน่ะตัวหนึ่งอ่ะสุนิษสานบริงามคุยเงาก,กูไม่ละอ่ะตระก,กูลช่างดีกูท้าต่อยทุกตัวเลยก็ใจหรือเปล่นานะ แม่กระทั่งไงเราสิงอ่ะเอาไหมนามาสาเอาไหมสงการนามาสาแน่ใจอัดออกมาเลยตัวใหญ่ออกกำลังกายดีๆนะะคุย